สวัสดีครับผมสวัสดีครับปู่เยี่ยมพารวยสวัสดีแฟนช่องนะครับผม อ่าวันนี้นัดแล้วต้องมามาแล้วครับ รถเกี่ยวข้าวนะครับกำลังเก็บเกี่ยวพอดี ชมเลยครับผม กำลังเก็บเกี่ยว ครับเสียงดังหน่อยนะครับ กันเริ่มเลยนะครับผม ที่คนไม่กลัวครับลุยได้ น้ำเต็มไปหมดเลยนะครับผม น้ำเต็มไปหมดเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่า เดินหน้าถอยหลังเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จนะครับผม เขาก็จะตีเอาเฉพาะเมล็ดข้าวแหละครับ เก็บไว้ในถังอุ้มไว้ นะครับผม สำหรับฟางข้าวก็รีดออกไปแล้วครับผม รีดออกไปไม่เหลืออ่าวันนี้ลมจัดนะครับ ลมแรงมาก นะครับ ดอกเหลืองๆนี่ดอกอะไร เขาเรียกว่าดอกขี้กากครับผม ดอกเหลืองๆนี่เต็มท้องทุ่งไปเลยนะครับผม วันนี้เป็นข้าวนาหวานนะครับผม ข้าวนาหวานข้าวนาหวานนาผู้จัดการอยู่ตรงนี้ครับ
บ่แม่งเนาะโอ้
<laughs> เป็นยังไงตา
อ้าวดีมาดีโอ้ใครใคร
เขาเม็ดดีปะ
โอ้ยดีหลายของงามหลาย
นี่เม็ดเขาดีเห็นปะ
โอ้ยแม่น ได้สามมุมเลยนะ
ได้จากอุ้มแล้ว
โอ้ยได้สามมุมเดี๋ยวอุ้มที่สาม
เออแต่ละอุ้มนี่มันได้จากสอบครับผม
อุ้มเจ้าอุ้มได้สามสิบสอบอยู่
สามสิบสอบห้วยเขามันลอยกว่าคนตัวเนี่ย
แม่น แม่น
ปาดโธ่บ่ธรรมดาเนาะเอาเขายังว่าเม็ดดีก็รอดเลยฮะ
โอ้ยเขาคอคอพะนะ
เออ
พระเจ้าว่า ว่าเขาคอคอพระท่าน
ลงให้นี่ก่อนบ่
แม่นว่าว่าให้นี่ไปเทก่อน
เออ
ของเพิ่นไปเทแล้วสิลงตุ้งนี่บัด
ต่อให้นี่
เออต่อ
สิออกไปทะลุพุ่นนี่เอ็นเฮ็ดจังไหน
ครับ
สิออกทะลุไปพุ่นนี่อุ้มเลย
โอ้ย ยิ่งไปเลยไปคว้าขาลาดไปคว้ากระไดแมน
เอาเกี่ยวไปเลย โอ้แม่นเนาะบัดนี้เนาะ
เออไปเทพุ่นเลยบัด
อืมอืม
ก็พอดีก็สิ โอ้ยทงนี่กับพ่อย่อยๆอีกกันนี่ก็ได้
เอาฉีดแคลเซียมโบรอนเทียเดียว
สิบ่ได้เยอะบ่สามพวกที่บ่ฮะ
ให้ปุ๋ยทั้งใบเทียเดียว
บอกโอ้
แคลเซียมโบรอน
งามงามงาม
เออคักเนาะ
โอ้ยคักคักว่ะว่าไก่เจ้าเนี่ย
เออ โอ้ อ่ามาแล้ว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  อ่าถอยเหลือร่องสุดท้ายก็ต้องถอยแล้วครับ ถอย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  อาตักเลยนะครับผม อ่าดูใกล้ๆนะครับว่าเกี่ยวอย่างไรนะครับ มืออยู่ตรงไหนนะครับผมดูเลยอ่าเห็นไหมครับ มีตะขาบไปได้ครับไม่กลัวโคลน อ่าไม่กลัวโคลนนะครับผม วางเขาก็พิสูจน์แล้วครับ อ่าถอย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่า อ่าอ่าโคลนไม่กลัวโคลนไม่กลัวลุยลุยฮ่าฮ่าฮ่า ยอดเลยนะครับ เอาข้าวเจ้าที่หลังทั้งให้เนี่ยเพราะว่าข้าวเจ้าไปฟากเสียง อุ้มไปเลยฮะ แต่มีอยู่สองสามให้ทั้งหมดละ
นี่เจ้าก้อนแปลงล่ะ
ฮะบอมันเอาไปเทไก่ข้าวเจ้าที่หลังข้าวเหนียวเทใกล้นี่
บ้า
เอออันนั้นอันนี้ลงไว้นี่ข้าวเหนียววัดเพราะบ่ย่านน้ำเนาะ
โอ้ยแม่นคนสิไปย่านน้ำ
เออ เออคนจะย่านหลายกว่า เป็นไงเข้าท่าบ่
ขอท่าเจ้า
เออเออสุดยอดเนาะ เอาบริการทั่วประเทศบ่ครับ
ครับผม
เอาบอกเบอร์โทรดูครับ
อ่าศูนย์เก้าสี่สามเจ็ดแปดสองสองเก้าเก้า
อ่าบริการจาก
เชียงหวางครับ
บ้านเชียงหวางนะครับ คิวติดยาวเหยียดเลยเนาะ
ถึงสิ้นเดือนครับ
ถ้าถึงสิ้นเดือนยาวเหยียด อ่าชมการอ่าเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ไปชมตัวเลขสวยๆกันละครับ อ่าไปแล้วไปแล้วรถไปแล้วนะครับผม ก็มาชมเลขตารางกันต่อนะครับ ตารางนี้ปู่เยี่ยมตั้งชื่อว่าเลขตารางสี่คูณสี่นะครับชนสี่คูณสี่ นะครับมีอยู่สองห้องสองฝั่งนะครับมาทั้งสองฝั่งได้นะครับ อืมจับเลขชนกันได้เลยนะครับระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา นะครับปู่เยี่ยมเขียนไว้ให้แล้วนะครับแต่ยังไม่ประกบให้นะครับ ให้ เอฟ ซี แฟนช่อง อ่านำไปฝึกหัดในการประกบตัวเลขลองดูนะครับผม อ่ามาชมกันเลยนะครับผม งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับคำนวณจากงวดวันที่หนึ่งนะครับ เดือนสิบเอ็ดสองห้าหกสี่นะครับเลขที่ออกศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ด เลขล่างออกเก้าห้านะครับก็ตั้งเลขตารางได้ที่ ช่องที่หนึ่งนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เขียนด้วยหมึกสีน้ำเงินนะครับประกบใส่ตรงไหนนะครับผม ใส่สีแดงครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับผม อ้าวเจ็ดแปดใส่สามสี่ นี่หมายความว่าเอาทีละตัวนะอันนี้เป็นเลข ตั้งหลักของมันนะครับผมเป็นเลขแบ่งกลุ่มแล้ว เจ็ดแปดนี่กลุ่มหนึ่งเก้าศูนย์นี่กลุ่มหนึ่งกลุ่มละสองตัวนะเข้าใจอย่างนี้นะ หนึ่งสองก็กลุ่มหนึ่งสามสี่กลุ่มหนึ่งอ่าถ้าเจ็ดแปดมาใส่สามสี่ก็ เจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่ไปทำนองนี้นะครับผม สามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดไปทำนองนี้ อ่าถ้าเก้าศูนย์มาใส่สามสี่ก็เก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ละครับ อ่าถ้าเก้าศูนย์มาใส่หนึ่งสองก็เก้าหนึ่งเก้าสองศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะครับผม อันนี้เป็นห้องแรกอ่ามาชมห้องที่สองครับ ห้องที่สองก็เขียนไว้แล้วนะครับผมกลุ่มที่หนึ่ง หนึ่งกับสองนะฮะอยู่กลุ่มเดียวกันสามกับสี่อยู่กลุ่มเดียวกันห้าหกอยู่กลุ่มเดียวกัน เจ็ดแปดอยู่กลุ่มเดียวกันนะประกบครับ ประกบอย่างไรสีน้ำเงินใส่สีแดงเลยครับ ถ้าใครชอบเจ็ดแปดใส่สามสี่ก็เจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่ไปเลยนะครับผม ถ้าใครชอบหนึ่งสองกับเจ็ดแปดก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองไปเลยนะครับผม ห้ากับหกก็เช่นกันนะครับใส่กับสามกับสี่ สามห้าสามหกสี่ห้าสี่หกไปทำนองนั้นได้นะครับ อ่า เลข ฝั่งฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือนะครับห้องที่หนึ่งกับห้องที่สองเนี่ย ถ้าประกบได้ตัวเลขออกมามันจะมีคู่หนึ่งแล้วครับ คู่หนึ่งหรือสองคู่แล้วครับจะชนกันทันทีเลยนะครับ ถ้าเลขชนกันเอาเป็นเลขพระเอกนะครับผม ถ้าตัวที่ไม่ชนก็ให้เป็นเลขรองป้ายนะครับผม อ่าได้หลักการอย่างนี้แล้วทวนให้ได้ไหมทวนให้ได้ไหมได้ครับผมนะมาดูชุดทวนกันละกัน อ่าชุดทวนนะครับเราก็เขียนเลข จากงวดวันที่สิบหกเดือนสิบสองห้าหกสี่ละครับสามแปดหกสามเจ็ดสองเลขล่างออกสามแปดนะครับผม เลขตั้งหลักได้ สี่กลุ่มเหมือนเดิมนะครับในห้องแรก สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับประกบกันเลย อ่าสองสามใส่แปดเก้าได้นะครับสองสามใส่หกเจ็ดได้สี่ห้าใส่หกเจ็ด ได้สี่ห้าใส่แปดเก้าได้นะครับอ่ามาดูห้องนี้ ห้องนี้ก็เหมือนกันหกเจ็ดใส่สองสามได้นะครับแปดเก้าใส่ศูนย์หนึ่งได้ อ่าประกบกันแล้วจะมีเลขคู่หนึ่งที่ชนกันล่ะครับอ้าว เจ็ดสองเจ็ดสามครับ หกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสามชนกันเป็นเลขพระเอกได้ ผลปรากฏว่าเลขออกที่ศูนย์สามเจ็ดนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เอาอีกสักงวดดีไหมทวนทวนทวนได้ครับผม ในเลขชุดตารางอาชมครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบปีหกสองห้าหกสี่นะครับเลขที่ออกห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ เลขล่างออกแปดสองก็แบ่งกลุ่มเลขเป็นหนึ่งสองสามสี่แล้วครับห้าหกเจ็ดแปด ห้องที่หนึ่งห้องที่สองก็ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับผม ประกบคู่กันนะครับหนึ่งสองใส่เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองห้าสามห้าสี่หกสามหกสี่ นะครับ เก้าศูนย์เจ็ดแปดห้าหกหนึ่งสองเจ็ดแปดหนึ่งสอง เลขจะชนกันอยู่สี่คู่นะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองนี่ชนกันออกไหมออกไหมออกที่ สามเจ็ดสองล่ะครับเห็นไหม เลขล่างก็ออกที่สามแปดตัวนี้นะครับผม น่าเห็นไหมเห็นไหม ถ้าชนกันแล้วเลขตารางสี่คูณสี่ ถ้าชนกันแล้วมานะครับ จะเอาตัวเดียวจะเอาตัวเดียว ได้ไหมได้ไหม ยากนะครับขอสี่ตัวกันแล้วกัน อ้าวใครที่มีเลขวิ่งใครที่ทำเลขวิ่งเลขในใจไว้แล้วนะครับจับง่ายนะครับผม เอาเลขวิ่งมาจับกันเลยนะครับในเลขชุดตาราง นะครับ อ่าสำหรับเลขตารางสี่คูณสี่นะครับผม ปู่เยี่ยมก็จัดไว้ให้ เอฟ ซี แฟนช่องแล้วครับฝึกหัดจับเลข จากตารางชุดนี้นะครับผม อ่าสองงวดผ่านมาเข้าปังปังงวดนี้จะเข้าไหมจะเข้าไหมนะครับผม อ่าชอบที่ตัวไหนปู่เยี่ยมชี้ให้ดูหน่อย ชี้ให้ดูหน่อยเดี๋ยวปู่เยี่ยมจะวาง สัญลักษณ์ไว้ให้นะครับผม ชอบที่ห้องไหนไปห้องไหน อ่าชอบห้องไหนไปห้องไหน อ่า เดี๋ยววางดอกไม้ คล่อมไว้ให้ดูนะครับผม อ่าถ้าปู่เยี่ยมบอกว่าชอบที่เจ็ดแปดใส่สามกับสี่นะฮะ ที่มีดอกขี้กากวางไว้ให้ชม นะครับสามสี่กับเจ็ดแปดใส่กัน เอฟ ซี ลองจับลองดูครับ จะได้ตัวเลขสวยๆไหมนะครับผม หรือว่าใครชอบที่สามสี่ กับเก้าศูนย์นะครับนะตำแหน่งนี้นะครับ สามสี่กับเก้าศูนย์ ก็ลองจับประกบคู่กันดูนะครับจะปังไหมจะปังไหมนะครับผม อ้าวขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับในชุด เลขตารางนะครับสี่คูณสี่ ชนกันแล้วต้องแมทกันสี่คู่แหละครับ อืมได้เลขตัวเดียวกันชอบมาชอบมานะครับเอาง่ายง่ายนะครับผม อ่าก็ดูว่าผลจากการเก็บเกี่ยวไปแล้ววันที่สิบสอง นะครับ เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรอ่ายังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับเจ็ดไร่ อีกสองชั่วโมงนะครับจะให้เสร็จวันนี้ ได้ไหมได้ไหมนะครับผม ฮ่าฮ่า อ้าวอำลาพาจากกันเท่านี้แหละครับ ในวันเก็บเกี่ยวข้าวนี่แหละ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมช่องปู่เยี่ยมพารวยละครับ ครับผมครับผมอ่าให้เห็นหน้าเห็นตากันสักหน่อย เอฟ ซี แฟนช่อง นะครับสำหรับคนที่ ได้รับความรู้เพิ่มเติมไปก็นำไปพัฒนาต่อยอดได้ผลไปหลายคนนะครับ สำหรับคนที่ รับชมอย่างเดียวนะครับผม แต่ยัง รับชมอย่างเดียวแต่ยังไม่รับฟัง นะครับขาดพื้นฐานทางด้านตัวเลขก็ต้องฝึกหัดขัดเกลากันละครับ ฝึกหัดฝึกเขียนฝึกนับเดินหน้านับถอยหลังฝึกหัดแบ่งกลุ่ม ฝึกหัดหาเลขวิ่งตัวเลขสวยๆนะครับผม ก็จะสมใจท่าน โดยไม่ยากนะครับผม มาแล้วหลังจากไปเทเขาก็มาอีกแล้วนะครับผม มารับข้าวไป มารับข้าว ไปที่ลานตากนะครับผมอ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับทุกเม้นทุกคำตอบนะครับหวานหวานขมขม นะครับไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะครับ คุณวุฒิวัยวุฒิ อารมณ์แตกต่างกันไม่ว่ากันไม่ว่ากันขอบคุณมากครับที่ตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปหาที่ลงแล้วครับ จะลงตรงไหนดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้าวยาวไปเยี่ยมตัดคลิปแค่นี้นะครับ